วันนี้เราจะเดินทางไป ดอนสวรรค์นะครับ หรือดอนแม่หม้ายนะครับ ที่ที่เป็นตำนานและมีมนต์ขลังอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ในการเดินทางด้วยเรือนะครับ การเดินทางก็รอบละ 500 นะครับ อันนี้จะพูดในเรื่องของตำนานเกาะดอนสวรรค์นะครับ ตามที่ได้ยินมาตำนานผาแดงนางไอ่นะครับ ในอดีตมี หัวเมืองอยู่นะครับ มีเมืองใหญ่ ๆ อยู่หลาย ๆ เมืองนะครับที่ เคยเป็นเมืองอยู่แถวนี้นะครับ ก่อนจะมาเป็นน้ำหนองหานนะครับ ก็คือมี องค์หญิงที่ชื่อ นางไอ่คำนะครับ แล้วก็องค์ชายที่ชื่อผาแดงนะครับ ผาแดงกับนางไอ่คำเนี่ยเป็นองค์หญิงที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องความสวยงามมาก หลังจากนั้นมัน ท้าวผาแดงได้ยินชื่อเสียง จึงได้ แอบมาดูนะครับ ปลอมเป็นชาวบ้านแอบมาดูแล้วได้มีการ เขาเรียกว่า ตกหลุมรักกันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้น ท้าวผาแดงจึงจะกลับเมืองเพื่อเตรียมพิธีมาขอนางไอ่คำนะครับ แต่ มาในอีกช่วงมัน พ่อของนางไอ่คำก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรทำเกี่ยวกับเทศกาลเนาะเกี่ยวกับเรื่องการจุด บั้งไฟนะครับ เรื่องการบูชาสมัยแต่ก่อน ถ้าใครชนะจะได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นบุตรเขยแล้วกันครับเป็นบุตรเขย ก็เกิดการแข่ง บั้งไฟกันขึ้นนะครับในช่วงเดือน 6 พอมาถึงตอนนั้น บั้งไฟของท้าวผาแดงนะครับขึ้น เขาเรียกว่า ขึ้นแต่ไม่ได้ชนะนะครับที่ได้ยินมานะไม่ได้ชนะ จุดแล้วมันเป็นควันอยู่3 วัน 3 คืนแบบนั้นนะครับ และทีนี้ชื่อเสียงในเรื่องของเทศกาลเนี่ย มันได้ยินไปถึงบาดาลนะครับ หรือพญานาคที่อยู่ข้างล่าง ก็มีองค์ชายพญานาคท่านหนึ่งที่ชื่อว่าพญาพังคีนะขึ้นมาดู นางไอ่คำแล้ว เกิดชอบเหมือนกัน ได้แปลงเป็นกระรอกด่อนเพื่อมาดูนะครับ ทีนี้นางไอ่คำเห็นจึงอยากจะได้ ก็เลยสั่งให้นายพรานจับ แต่นายพรานจับไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องจับ ตายนะครับ จับตาย แล้วก่อนที่พญาพังคีจะตายท่านก็ได้อธิษฐานไว้ให้เป็น เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ8 เกวียนนะครับ มีความมากถึง8 เกวียนจนกินไม่หมด หลังจากนั้น คนในเมืองเอาไปกิน แล้วพญานาคที่ได้ยินว่าองค์ชายเสียชีวิตก็ขึ้นมา ถล่มเมืองด้วยความโกรธแค้นนะครับ แต่จะมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้กินก็คือ แม่หม้ายนะครับ ที่ชาวเมืองยังมีอคติอยู่ พวกเขาจึงไม่ได้ถูกถล่มจึงเป็นเกาะดอนสวรรค์จนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนผาแดงกับนางไอ่ก็หนีไม่พ้นนะครับ ตามตำนานนะ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ ก็มากราบมาไหว้หรือมาเก็บบรรยากาศที่นี่ได้นะครับ มีพระที่พระนาคปกที่เหมือนจะศิลปินของหลวงปู่ศิลาเอามาตั้งไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้ มีตะเคียนคู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณ มีโอกาสก็มากันนะครับ